สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำอุปกรณ์ ice wall ที่น่าใช้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยครับทุกผมขึ้นตามหน้าจอเลยนะ คือตัวนี้ข้อดีเนี่ยมัน cooldown แค่4วิมีโอกาสได้กล่องเลือดระเบิดยาดมอะไรดีเข็มชุบประตู warp skill เหรียญคือแบบโอ้โห
เป็น ครบร้อย ไงพี่
เต็มคาราเบลครับผมแต่อย่างอื่นเนี่ยมันจะ
ได้ปืนแล้วป้ายเปล่า
cooldown แบบ 20-30 วิเลยมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะพอดูผมก็เลยแนะนำให้เป็นตัวนี้นะ
ไม่เอ้ยปืนนี่
ทุกครั้งที่ตั้ง ice wall ก็คือจะได้ของทันทีนะผมแต่ว่าจะต้องแบบ
ปืนโดก้อนแปะ
ไหวปะนั่นน่ะ
ดูด้วยว่าตรงไอ้ตรงเนี้ยตรงขวามือเนี่ยป่ะเนี่ยที่ผมชี้เนี่ย
ปืนอย่างโหดเลย
ผมจะแบบว่า cooldown 4วิ
หน้าบุฟเฟ่ก็ตัวนึง
ถ้าแบบไม่มีแบบวงเทาๆก็คือวางได้เลยนะครับ
หลังหินหลังหินหลังหิน
พี่ได้เปิด
ไม่กระดับไม่ใจก็ได้4วินะ
เอาดี
ตรง
ปาด
ตีแล้วตี
ี
เฮ้ยคนฝั่งเขาไม่มีคนว่ะ
ขวามือระวัง
นี่ไงนั่นเราก็มี
ตัวทองเลยอ่ะตัวแบบทองจัด
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอาจริง
หายไป2ว่ะ
ของแท้ว่ะ
เหลือสองตัวนะ
อยู่กับพี่แน็ก
เอ้า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเต็มเหลือตัวเดียว
เห็นไหมเขาดู
หมดหรือเปล่าวะพี่เกือบตาย
วางแล้วมันจะได้เลือดมาได้เลือดใหญ่ด้วยเมื่อกี้นะครับผม ทุกครั้งที่วางไอ้
ซ้าย
วิ่งออกไปผ่านเนี่ยเหลือตัวเดียว
บอลจะได้ตลอด
นั่นไงนั่นไงเห็นป่ะซ้าย
เหลือตัวเดียวเอาดิ ให้หลุดพี่ไหนอะ
คนละตีหรือเปล่า
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
พี่นายจัดตู้เลย
ไหนวะ ไม่มีโอ้โหข่าวลวงมันวิ่งออกหรือเปล่า
จริงออกมันไม่น่าอยู่แล้วนู่นน่ะมันโรงพยาบาล
เอ้าแล้วเมื่อกี้มันขึ้นจุดแดงอ่ะ
มันขึ้นแบบแป๊บหนึ่งไงแล้วมันก็วิ่งไปอ่ะไปชุบเพื่อนดิไม่ชุบเพื่อนอ่ะน้องมีเหรียญอ่ะ
เออว่ะโทษทีว่ะพี่ปูเป้
อ้าว
ใช่ไหม
คนมีเหรียญไม่ชุบนะเมื่อกี้วิ่งหนี
ละ เมื่อกี้มาฝั่งโรงพยาบาลใช่ไหม
ต่อหน้าต่อตา อ๋อไอตัวนี้หรือเปล่ามันมาเก็บของตรงนี้เปล่าพี่ว่าตัวที่เหลือตัวเมื่อกี้
เฮ้ยห้อง ไม่มันเปิดมาจากตู้เซฟ เป่าคุงด้วยว่ะ
มันจะแบบตัวเศษอ่ะ ไปไหนเนี่ยน้อง เดี๋ยวพี่ไปเก็บหมวก3 ก่อ3ดีกว่า
มีตัววิ่งเข้าตู้พี่ มีตัววิ่งเข้าตู้
โอเคโอเคโอเค ตู้ไหน
เดี๋ยวของหน่อย
เอาไม่ใช่ตู้นี้เหรอ <laughs> นี่ว่าตู้นี้
นี่ไงตัวนั้นไง
อ้าวนี่กันดีเฮดนี่ไง
อ้าวนี่ไงว่าแล้ว
เราชุบทันแล้วมั้งชุบทันเปล่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะชุบทันแล้วนะโอเค
บอมหลังเข้า
โอ้ย ไปละ2
ไอ้โซ่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อน
ได้ไหมพี่กำลังไป
ขอรูด
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
ไม่ตาย
มันจะตายเหรอ
บอกยังไม่ตายเลือด
ใช่ใช่มันชุบกันแล้วพี่สองตัว
มี2ตัวเหรอ
พี่น้องมึงไม่เหรอ
ใช่
ดึง
พี่เล็กต้องออกอ่ะ
ไม่ทัน เอารถไปให้เขาด้วยโอ้โหดีจริงๆ
<laughs>
แล้วพี่จะหนียังไง ให้มันรอดทีนี้
เอ้ย
หัวสลิงพี่หัวสลิงทันอยู่
ไอ้วอลก็น้อยด้วยป่ะตั้งปั๊มของก็ไม่ได้
อะไรแบบนี้มาเปิดเน็ตอยู่
หัวสลิง ต้องหัวสลิงอย่างเดียว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งหลักใหม่แล้วค่อยมาหาใหม่เนาะ เมื่อกี้เองไม่รอพี่อ่ะเองก็รีบขี่รถไปเร็วเกิน
พี่ร้องไม่เหรอไอ้น้อง
คือเข้าใจไหมเมื่อกี้อ่ะมันไม่ยิงน้องบอมนะ
ใช่ใช่ อะไรนะบอก
มันไม่ยิงน้องบอมนะแต่มันหันมาเอาพี่เลยเมื่อกี้อ่ะ มาว่าเก็บปืน
ตามปะ
ก็ไอตี้เมื่อกี้ไงคนที่บอกเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะพี่โน่
มันยังไม่ตามนะ โดนที่เขาลำซะ
ตอนนี้สามตี
หมดแล้ว ไอ้วอลหมดเมื่อกี้นี้ไม่วอลมีเล่นได้สบายแล้ว
บอมโดนหลัง
น้องเขาโดนหัวแล้วไม่ตายโคตรถึกเลยตัวเมื่อกี้อะ
อ้าว
ไปเกิดมาน้อง ไม่รู้จะไปไหนทีนี้
นี่
แห้งเลย
จะพุ่งทำไมเล่าผมแปลงหน้านั้นสิ
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าพี่ป่ะ
ไปเลยพี่วงฟ้า
ไปนี่ไปนี่มันมีคนอยู่ตู้มีคนอยู่ตู้
ยิงเลยพี่ อุ้ยเอาเลยพี่ลอยหลังมันเลย
เอามันยิงกันนี่หว่า พี่ไม่มีสโคป4ป่ะน้องแป๊บนึงนะใจเย็น
สัตว์
พี่นึกว่ามันจะแบบเอาพี่นะเมื่อกี้มันมองมาทางนี้ไงมันย่องย่องอ่ะสรุปมันมองไปนู่นเหรอ
พี่ผม บอม
เดี๋ยววิ่งเนิน
โดดร่มใหม่
เลย
ต่ำก่อน
ด้วยพี่ขวามือ
อุ้ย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 
อุ้ยเอาเลยพี่อุ้ยลัดพี่ลัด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  ยิงหัวยิง
กระสุนหมดเฮ้ยอย่าเพิ่งหมด
อือ มีอีกนะระวังซ้ายมือหลังก็
น้องบอมเหยียบ
เดินหลังหลังหลัง
ยังพี่เหยียบให้หน่อย
อยู่
กำลังลงไปเหยียบ
เฮ้ยรถมารถมา
อันนี้
ไอ้ตี้มันนี่หว่า
ตีเป็นอันนี้ตีเป็น
นี่ไงไอ้ตี้ที่มันไล่เวงอ่ะ เอาข้างหน้าก็มีโอ้โห
บันเทิงซะแล้ว
มัวแต่ทิ้งของตาย
พอปะพอปะ
ไม่พอไม่พอ
เลย
เดี๋ยวผมทิ้งไว้หน้าตู้นะ
อ๋อได้แล้วได้ 800แล้วได้แล้ว
ไอ้นี่ไงวางไอ้วอลได้เหรียญนี่วางไอ้วอลเอาเหรียญ
พอ ของอยู่นี่
โอเคโอเค
อ่าไม่ได้
ไม่ได้เหรอ <laughs> นี่ไงเพื่อนมีแปดเพื่อนมี1,000อุ้ยอุตส่าห์ของสกาแต่งเต็มเลยเมื่อกี้เราต้องลงมาเล่นนะโรงงานเนี่ย ค่อยๆสแลมสแลมเดินมาดูได้ไหม ไม่มันมาแค่2ตัวไงตัวขี่รถอะ แต่ว่าตัวโรงงานมันก็น่าจะค้ำกันอยู่มั้งเนี่ย อุ้ยมันมาเต็มที่แล้ววะน้อง
เอาคุม คุณแม่ขอบ้านจับ
อุ้ยโรงงานเยอะมาก
เอาไงดีเราไม่มีของเลย
โอ้โหวงฟ้าแบบพืบอะ พืบจัด เอาไงวะ
ของดีอ่ะตรง
พี่ไม่มีปืนเล่นน่ะ ไอ้ตรงตี้ที่ยิงเราอ่ะก็แบบกำลังยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะ
ใช่เนี่ยมันลงมาแล้วพี่ตีนั้นอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันมีตัวอยู่ใต้เท้าพี่อีกเนี่ย
เนี่ยมันลงมานี่ลงมาแล้ว มาฟาร์มก่อนละกันมาฟาร์
มันใส่กันอยู่มันใส่กันอยู่แล้วมันใส่กันอยู่
มก่อน
มันปล่อยโดนด้วย มันได้เข้ามาเติมเพื่อนมาละ บนเคเหลือไม่มีปืนกูเลยหรือวะ พี่ต้องเบิกปืนมาเล่นละ
ไปตรงนั้น
ชั่วคราว ได้เลยนะ
แล้วไม่มีเล่นเลย
โอ้โหมันใส่กันแบบ
เป่าคุงมากับเป่าคุงแน่เลย
กูฮิวให้กูฮิวให้เพื่อนกูฮิวให้
เฮ้ย <laughs>
พี่ฮิวให้มันพี่ฮิวให้มัน ได้มาหนึ่งตัวป่ะน้อง มันกำลังไปช่วยเพื่อนมันแล้ว
พี่รอดูบนหลังคาเลย บนหัวพี่อ่ะมาแน่
นิ่งๆดินิ่งๆดิ มันไม่นิ่งอ่ะ
ปืนฮิวพี่
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยังไงเป่าคุงเฮ้ยเอาเรื่องจัด ทำเป็นเล่น
เอาเรื่องมา
โดนปืนฮิวไปสองเลยมึง
แน็กเต็งขึ้นพี่หลังหลังหลังพี่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ดาวพี่
สวย
ไม่ได้ตัว
เอ้ยมันจะหนีมันจะหนีน้องมันจะหนี อ่ะอยู่นี่เหรอสวยสวยสวย
ดาว
นี่
แต่ด้านหลังด้านหลัง
อยู่พี่ต๊อกพี่ต๊อก
ตามดิเฮียเปิดจุ๊บ
มันเติมเลือดอยู่มันเติมเลือดอยู่ เฮ้ยมันลงใหม่มันลงใหม่เกิดใหม่ตัวหนึ่งนะหลังเคนเลยอยู่ที่เราตัวหนึ่ง อุ้ยเอ้ามีสองตัว พี่ดูตัวเดียว เอามาน้องสวย มีแล้วหนีแล้วขี่รถหนีแล้ว โบกได้ไหมเบอร์สองโบกได้ไหม
ชุบหน่อย
รถลงรถระเบิด
เฮ้ยชุบกูก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โดนไป 54โดนไป
ชุบกูก่อน
เฮ้ยมึงไม่ชุบอ่ะ
โอ้
บอกให้มึงชุบ กูไปเล่นเอง
ไป
เล่นดิไปดักตู้ไปดักตู้ไป
ขอบคุณนะ
เอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อเป่าคุงเห
มา
หมดละหมดปะ
รอเป่าคุงเหรอ
ตาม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 
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
จะรั่วเลยแม่งพี่ดาอยู่ข้างวิ่งหนีกูหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงชุบไอ้เหี้ย
โอเค มาได้ละเราตีทีมเราแบบกู้สถานการณ์ด้วยปืนฮิวว่ะแม่งเอ้ย
เปาคุง กิวคูดาวอยู่
หมดตีดิ
เปาคุงขับรถออกไม่ทันนะ
เพราะปืนฮิวพี่เน็กเลย
เออ เบรกมันไว้เลยพลิกเกมเลยมันเกิดใหม่สองตัวแต่เมื่อกี้พี่นึกว่ามีตัวเดียวเท่านั้นอ่ะวิ่งไปสองตัวเฉย งงเลย
เปาคุงขับรถแตกเลย
เดี๋ยวหานี่ก่อนพี่ต้องมี scope 4ว่ะ มาคอนโดทุกคนเห็นป่ะตอนนี้แบบเหรียญเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกครั้งที่ตั้ง
ไม่ชุบ กูบอกให้
ice wall นะผมในจังหวะสำคัญจังหวะบวกเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยผม item ในตัวเนี้ยคือมันมีส่วนช่วยได้แบบโคตรเยอะเลยนะ มีแค่แบบกระทะกับตี้
เป่าพุงโดนปืนฮิวรู้เปล่า
top 100นะครับผมก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะ
พี่เน็กได้คลิปไหมเนี่ยเอาลงคลิปเลยพี่
นัวกันพอสมควร เดี๋ยวน้องบอกให้เอาคลิปไปลงเลย
ยิงทับร้อยด้วยปืนฮิว
ได้เดี๋ยวพี่ลงให้พี่คลิปพี่ก็ยิงแต่
เออ
top 100ตลอดแหละน้องเอ้ย
เออ
มันจะมีคลิปยิงเราด้วยนะเบอร์4ถ้าพี่จำไม่ผิด
รออะไรอะพี่
<laughs>
อ๋อวันนั้นพี่ซันบอกผมแล้ว
เอาละ
ใช่ผมเล่นตอนช่วงกลางคืน
พี่จำไม่ได้พี่ยิงใครบ้าง
พี่ยิงพี่ซันมาบอกอยู่โดนพี่แน็กยิงยับเลย
เออ โอ้ยมาออกมาละ คนละ20คนเลยว่ะ แต่เยอะจัด ไปไหนหมดละ
ปกติเหลือแน่นจัดเลยนะ
เออตอนนี้มันแบบถือว่าเหลือน้อยนะ
อันนี้เหลือน้อยแล้วเพราะเราตัดที่ท็อปร้อยได้
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้โรงงานมันก็3 ตีนะที่เบียดนะ
ตกเต็มเลย
ใน1นอก2เราเป็นตี้ที่3เป็นตี้ที่4
มือที่สามมักดีเสมอ
มีคนอีกไหม
แล้วเขาก็ลงศพเดิมด้วยนะเดี๋ยว
เอออันนี้ไงเขาเห็นเราแบบไม่มีปืนไงมันคิดว่าเรามีตัวเดียว
ฟื้นฟูไงก็แบบเหมือนแบบ
อ๋อ
ลงรถตัวหนึ่งมา
ฟื้นฟูด้วยปืนฮิว
เฮ้ยลงรถหนึ่งบ้านนี้หนึ่ง ที่เดียวกันนี่หว่าแลกของกันเหรอ
ไอ้ตัวเพิ่งโดดได้
เออระวังบัฟอ่ะ
มีตัวอยู่บนนี่แหละ
ไปตรงนั้น
อยู่บนคานลอยอยู่บนคานลอย
ใช่ใช่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
แล้วก็บ้านฟ้าตัวหนึ่ง แม่มดกำลังวิ่งเข้ามาหน้าพี่ตัวหนึ่ง โอ้ย
ขอของหน่อย
เออพี่เดินโดด
ใช่ใช่ใช่
ตรงตู้ปะ
บนบ้านแม่มดตัวหนึ่งแล้วก็บนบ้านฟ้าตัวหนึ่งอ่ะพี่รอบ้านฟ้าอยู่ แม่มดตัวหนึ่งนะแม่มดหน้าพี่ขวามือเนี่ย
ด้านล่างด้านล่างวิ่งออกแล้วพี่ เข้าตู้ตอนนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนตัวไกลยิงด้วย
ไหนอะตัวไกล
ตัวไกลตรงตู้
เว้ย3ตัวเลยหน้าพี่อ่ะ
ผมเอาบนบ้านก่อนไม่งั้นจะเป็นใต้ศึก
ตรงกลางใช่ไหมบอม
ขอของหน่อย
ตรงกลางใช่ไหม
หนูคิดพูดเลยเหรอ
ดาวบนบ้านดาว
คิดพูดเลยเหรอ
เออมันยิงไม่เข้าหรอก
เท้า เจ๊
ผมโคบอยู่พี่ผมโคบอยู่
อะไรนะ คิดคู่ท้ายเกมไม่เข้าหรอก มันอยู่ในรูเนี่ยน้อง
มีตัวโดดไหม
มีตัวโดดไหม
ปั๊มหน้า
เนาะ
อือ
บนไม้พี่ตัวหนึ่ง
เออ
เราจะสวรรค์น่ะ
คนละตี้กัน
ไม่มีตัวโดด
เห็นละ
โดดอีกแล้ว
ดาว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 
ไอ้กูไม่ได้บูทนะ มีบนเขามาตรงป้อม
ไปหนึ่ง
เข้าหัว78เลย
ตัววาร์ปดาว
ตรงป้อมพี่ตรงไอ้วอ
โอเอส
ออกมานะ
ที่ได้ขวาไกลพี่
ไอ้วอแดงดาวเหรอ
ใช่เข้าบนป้อม
ความดาว
ไม่มาจุบตัวเองเหรอพี่ขวามืออะ
น้ำเลยเนาะบนรถ
ขวาใกล้เหรอ
วาบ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 
มีตัวยืนวงอ่ะพี่ข้างหลัง
วาบมาบ้านเนี้ย บ้านโดบ้านโด
ขอของหน่อย ยืนวง
วาร์ปแล้วเหรอ ตรงพี่ดาวไป
ใช่ใช่ใช่
เขา
แล้ว
ใช่ใช่
เขา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บนบ้านข้างล่างบ้านเนี่ย
Wipe out.
เออ
ที่มันยืนวงจะเสร็จแล้ว
ให้มันยืนเถอะ
ปล่อยมันไป
เอางี้น้องอยากได้คิวเพิ่มไหมล่ะแกล้งทำเหรียญตกไปหน้าตู้ดิเนี่ยไปแล้วก็เราก็ไม่ต้องเฝ้ามันนะ เดี๋ยวพี่แกล้งทำเหรียญตกก่อน
ตายแล้วมันไป
เหรียญพี่มีเศษ 4,800 อ่ะเดี๋ยวพี่แกล้งทำตกไว้หมดเลยนะ
เดี๋ยวผมทำด้วยเดี๋ยวผมทำด้วยผมมี3,700
มันไม่
ทีนี้เราก็แบบว่าอยู่ในบ้านแบบเงียบๆไป ไม่ต้องโผล่
โอ้ย
นั่น
อุ้ยอัน
ไม่เหยียบกันเนี่ย
นั้นต้องชุบแหละ
อันนี้ไม่ได้แกล้งแล้วอันนี้ของจริง
ไม่เหยียบแล้ว
ซองสามอยู่กับมือคนอื่นแม่งแรงจริง
อุ้ยเหรียญตก
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้ว โอ้ยเลือด
ก่อน
ยิงไม่ได้นะ
มีตัวเกิดใหม่ตรงชั้นลอยอ่ะหน้าใต้ป้ายตัวหนึ่ง
ฉันลอยยิงดาวไปแล้วมันดึงกันอ่ะ
เฮ้ยเกาะพี่หายเลยว่ะ โดนใครลอดเหล่าแป๊บเดียว
ดึงกันแล้ว
ตรงไหนชั้นลอยนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ว่า
ยังไม่ดึงนะ
มันชุบกันได้
ตายแล้วพี่ เอาไปตาย เท้าขึ้นเลยแม็ก
อยู่ข้างในแล้วก็อยู่หลังพี่บอลตัว
พี่นึกว่าพี่เล่นซองควง
ขวามือตัวหนึ่ง
กูเล่นซองยาวนี่หว่า ดาวน้องดาว
ตายยังพี่
ดาวละยังดาวอยู่ โอ้ยได้แต่เหรียญไม่ได้ยาดมเลย
แต่ ซ้ายมือ
โอ้ย
ต้นไม้เหรอ
หลังต้นไม้
อุ้ยหลังมา
จัด
หลังตรงไหนเนี่ยพี่
แตกซะ
เนี่ยตรงเนี้ย วิ่งละเฮ้ย
อะไรอ่ะเอา อะไรข้างหลัง
เฮ้ย ไปด้วยมานี่เลย
ระวังนะ
โดนยางสด
พี่ผมโดนย่างสดพี่
ดาวจะดาวเจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ย
ตัวตรงกล่องเจ็บ บอก พันยา
มันไม่ปืนชาร์จป่ะน่ะ
ได้เลย
เฮ้ยมาคนละตีกัน เดี๋ยวพี่ชุบให้พี่ชุบให้
ได้เลยพี่
ไม่ต้องเล่นมันเหลือคนละตีกันใจเย็น
ผมโดนย่างสดว่ะ
เออมาคนละตีกันนะ
เกาะหายไปหมดแล้วมันอยู่ซ้ายนี่สองควง
ที่ไม่มีแดดอ่ะ
40 คิวว่ะ ไปจัดจัด
โอ้โห ขับระเบิด
อยู่ขวา
หนึ่งนะพี่
ไม่มี หลอนเลย อยู่ไหนวะ
นู่น มานู่นข้างในโกดัง
ขวา
กระดังขวาพี่ขวากระดังขวา
เอาหลังก็มี
โอเคโอเค
เนี่ยตรงพี่หมวยบูเลยเนี่ย ยิงไม่โดนเลย
ไม่ไหว
ระวังหลังด้วยพี่
ไหวสู้ไม่ได้นักแข่ง
โอ้ยวอพี่แน็กหมด
ขวา
โอ้โห แม่งเอ้ยมันคนละตี้กันเฮ้ยให้กูลุกก่อนดีโอ้โหไม่โอกาสกูเลยแม่งเอ้ย ไอ้ปั่นร้าย20 คิวเป๊ะเลยว่ะ
ได้นักแข่ง
เออแล้วมันไม่ยิงกันเลยนะประเด็นอะไอ้บ้าเอ้ย